ฏิบัติธรรมสามารถที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ไหม ถ้าเป็นคนฆราวาสอย่างเราปฏิบัติมาเพื่อ ละลดปล่อยวางเข้าปฏิบัติภาวนาทางด้านจิตวิญญาณเข้าเห็นสัจธรรมท่องแท้เนี่ยเพื่อการหลุดพ้นเนี่ย ก็ทำไปแยกทำแล้วก็ให้รู้เป้าหมายก่อนว่าเราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อ พระนิพพานแล้วเราแยกตัวเองวิเวกไปแล้วเนี่ยแล้วเราก็มาโชว์ว่าโชคลาภมีโชคมีลาภเนี่ยเรามีการสื่อสารมาเกี่ยวกับเรื่องว่าเราถูก รางวัลบ่อยๆมีโชคลาภบ่อยๆเรา มีการสื่อสารเนี่ยเพื่อจะบอกน้องว่า คนที่มาปฏิบัติแล้วเนี่ยสะสมบุญบารมีแล้วเนี่ย โชคลาภ ก็จะมีจากผ่านการที่เทวดาหรือตัวเราเองนี่แหละเป็นผู้ที่ร่วม สัมพันธ์มีกรรมสัมพันธ์หรือ แสดงผลของการที่ได้มาซึ่ง พลังบุญพลังบารมีแล้วก็จะมาแสดงในรูปผลของการที่มีโชคลาภเพราะถึงแม้เราจะได้ เป็นระดับชั้นที่เป็นเทวดาระดับตั้งแต่เบื้องต้นตั้งแต่ภาวนาระดับแรกๆที่สำเร็จมาเนี่ยเราได้ภาวนาไปถึงระดับไหนเพิ่มชั้นเพิ่มชั้นนั่นก็หมายถึงว่าเราเพิ่มกำลังบุญเพิ่มระดับของชั้นของเทวดาเพิ่มจนกระทั่งเป็นเทวดาที่สูงสุดในระดับชั้นที่เราภาวนาเข้าถึงฌานสี่ได้เนี่ยก็เข้าไปถึง พรหมได้เข้าไปถึงสูงสุดได้เนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องละในเรื่องของ ฌานชั้นต้นและเข้าสุดท้ายแล้วก็ถึงฌานอรูปฌาน ฉะนั้นเราเมื่อถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยสุดท้ายเราก็ละเนี่ย แล้วทำไมยังคงมาเล่นลอตเตอรี่เล่นหวยเล่นรางวัลอยู่ เพราะฉะนั้นเราบอกแล้วว่าที่เราทำให้ดูเนี่ยหมายถึง ผู้ที่ปฏิบัติอย่างนี้แหละ เราได้ของอริยทรัพย์ภายในได้ มนุษย์สมบัติภายนอกเนี่ย สมมติเราไปซื้อเราเป็นคนที่มีตังค์เราไปซื้อเลขเยอะๆเนี่ยก็สามารถจะถูกได้ใช่ไหมคะมีทำงานทำการเราก็ได้ใช่ไหมคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดเรามาปฏิบัติทางจิตช่วงแรกๆเนี่ยให้หยุดละลดเลิกไปเลยก่อน เพื่อเข้ามาอยู่ในจิตสุดท้ายเนี่ยภาวนาไอ้เรื่องลอตเตอรี่แรกๆก็เลิกไปก่อนแต่ถ้าเกิดใครยังเล่นปะปายก็คือขอให้เล่นแค่ลอตเตอรี่รัฐบาลอย่างเงี้ยเล่นแล้วก็คือไม่ต้องคิดมากไม่ต้องโลภเราเนี่ยปฏิบัติอยู่สุดท้ายเนี่ย มันจะมีกรรมสัมพันธ์มีบุญเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับมารบ้างบอกหลอกลวงบ้างผีมาบอกบ้างฝันบ้างตุตะบ้าง ทดลองได้นี่คือการทดลองเพราะฉะนั้นเราเคยไหมฝันนิมิตมาซื้อตามแล้วก็ผิด เพราะว่านั่นก็หมายถึงว่าเรายังจิตไม่มั่นคงไม่ดีไม่งามสุดท้ายเราอาจจะมีมารมีกรรมมีเวรมาบอกมาหลอกล่อ แม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยเข้าถึงฌานสี่ได้และเข้าถึงอรูปฌานเนี่ย แล้วทำไมยังคงมาเล่นนี่คือการทดลอง เพราะว่าถ้าเกิดคนที่มีบุญมากเนี่ย มันจะส่งในระดับของจิตวิญญาณเราเห็นอยู่แล้วเราตัวเราภายในเราเป็นอะไรเราเห็นอะไรแต่สุดท้ายเรามาดูที่ว่าลอตเตอรี่เราซื้อเนี่ยแล้วเราถูกรางวัลใหญ่เราถูกรางวัล เลขที่เรามาบอกเนี่ย เราเป็นการทดลองแล้วก็ดู อย่าโลภอย่าหลงแล้วเรายังคบเพื่อนฝูงในกลุ่มของที่ยังเป็นคนที่โลกโลกอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยังเห็นว่าการปฏิบัติเนี่ย ถ้าเราละทั้งหมด แล้วก็เป็นคนที่นั่งปลื้อประตืออยู่แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วก็เข้ามาสื่อสารบอกกล่าวในเรื่องของบุญ กุศลการปฏิบัติเนี่ย เพื่อนๆน้องๆเนี่ยอาจจะเห็นว่าไม่น่าคุยไม่น่าคบเพราะว่าเป็นคนที่ ไม่ได้ส่งเสริมเหมือนคนที่จะไม่เอาอะไรแล้ว ละลดเลิกไปหมดแล้ว เราจะละลดเลิกในส่วนของจิตไม่พูดอกุศลจิตไม่พูดเพ้อเจ้อในเรื่องของ เป็นส่อเสียดนินทาว่ากล่าวร้ายแล้วก็เป็นคนที่มีศีลของเราเนี่ยเราจะเป็นคน ตัดความโกรธ ความโลภที่รุนแรงความหลงที่ผิดเนี่ยโทรทัศน์ทีวีเนี่ยเราก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ดูใครเปิดเราก็ดูผ่านๆโทรทัศน์เราไม่ได้ ไปเข้าข้องแวะอินเทอร์เน็ตที่เราเล่นเนี่ยเราก็เพื่อการสื่อสาร ในเรื่องของการเผยแผ่ธรรมะแล้วก็ดูเพื่อความจรรโลงใจเพราะว่าเราอยากเป็นคนฆราวาสแล้วเราก็ดูเพื่อการปฏิบัติแล้วก็ดูเพื่อการดูสักแต่ว่าดูเห็นสักว่าเห็นแล้วก็เป็นคนที่ไม่ล้าสมัยเวลาเราสื่อสารหรือบอกกล่าวใครเนี่ย เป็นตัวอย่างใครเนี่ยเพราะว่าเราเป็นคนที่ทางสายกลางทางหลุดพ้นในทางโลกทางฆราวาสเนี่ยเราสามารถจะคุยกันได้เรายังมีเพื่อนได้ เรายังสามารถที่จะโน้มน้าวหรือคุยบอกกล่าวกับเพื่อนๆที่เป็นคน ฆราวาส และคนฆราวาสเนี่ยสามารถเข้าถึงธรรมะที่แท้จริงได้ ให้มีศีล5ข้อ ส่วนเรื่องของการที่ คนที่จะเข้าชั้นของโสดาบันมาในแนวเนี้ยของคนฆราวาสเนี่ย มีศีล5แล้วเนี่ยรู้ว่าเกิดมาแล้วต้องตายรู้ว่าเป็นของชั่วคราว แล้วก็เราเนี่ยไม่สามารถจะยึดครองได้แล้วเห็นกายรูปจิตแยกรูปแยกนามได้เนี่ย ก็ยังสามารถที่จะอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วก็รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองมีลูกก็ดูแลลูกมีสามีก็รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองมีคุณยายมีแม่เนี่ยก็ดูแลรับผิดชอบทุกวันนี้เราก็ยังคงเป็นคนที่ทำหน้าที่รับผิดชอบแต่ถ้าเกิดเราไปบวชแล้วเนี่ยออกไปถึงข้างนอกแล้วถือศีลครบไม่ครบบ้างข้างนอกเนี่ยในศีลเยอะๆเนี่ยนรกถามหาแถมยังตัดขาดจากครอบครัวไม่รับผิดชอบลูกไม่ดูแลหน้าที่ อย่าล้างออกไปเพราะว่าเรา มัวแต่สนใจว่าทางหลุดพ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ย เราไม่รับผิดชอบคุณยายคุณแม่ที่เราต้องมีความรับผิดชอบอยู่ถ้าสมมติแล้วเราไปบวชแล้วเนี่ยสุดท้ายเราก็มีจิตใจโหยหาแล้วก็เข้ามามอง มาคิดมากคุณคิดว่าเราไม่รับผิดชอบไม่ดูแลไม่อะไรเงี้ยจิตใจเราก็จะหมกมุ่นไม่เป็นกลางไม่นิ่งสงบสุดท้ายการที่เราจะเข้าละลดปล่อยวางทางนิพพาน จิตก็ไม่สงบไม่นิ่ง ดังนั้นเราถึงมาอยู่เป็นสายฆราวาสซึ่งสามารถที่จะทำอะไรอะไรได้ เพียงแต่อยู่ในคำนองคองธรรมก็คืออยู่ในศีลห้า แต่งหน้าได้เพราะว่าเป็นถ้าเกิดเป็นแม่ชีแล้วเนี่ยเลิกเลยค่ะทำไม่ได้เลยนะคะร้องรำทำเพลงเนี่ยผิดเลยแล้วก็เข้ามาดูในโซเชียลเนี่ยหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยก็ผิดเลย นะคะไม่ถูกละคือละลดคือลดเลิกคือเลิก นะคะในส่วนของเราเนี่ยคือละลดปล่อยวางแล้วก็หลายๆอย่างที่ยังคงทำได้อยู่นะคะทำหน้าที่เป็น ลูกที่ดีของพ่อแม่รับผิดชอบหน้าที่ แล้วก็ยังมีสามีที่ต้อง ทำหน้าที่ของเรา แล้วก็ลูกเราก็ดูแล เราสามารถที่จะเข้ามาปฏิบัติภาวนาที่อย่างเข้มขลังเข้มงวดได้ สุดท้ายเรื่องแค่นี้เรื่องของการมีโชคลาภเนี่ยก็จะมีเทวดาที่เห็นโมทนามัยในส่วนที่เราทำแล้วก็ผ่านโชคลาภมาจะเห็นว่าเราที่ถูกรางวัลในบ่อย เพราะฉะนั้นนี่เราเข้ามาคุยหรือมาสื่อสารในเรื่อง เลขโชคลาภและยังคงแต่งตัวอยู่ก็เป็นเรื่องธรรมดาและเราก็มีความสุขดีปกติดีแล้วก็เวลาที่เราจะเข้าฌานเข้าญาณเราก็เข้าได้อย่าง สงบสบาย แล้วก็รวดเร็ว เพราะฉะนั้นเราเลือกแล้วทางนี้ดีที่สุดแล้ว ลองเข้ามาปฏิบัติดูนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าไปในทางที่ไปรับศีลเยอะๆแล้วเนี่ย ไม่ทำไม่ได้เนี่ยก็ผิดนะคะ มีศีลและรับศีลรักษาศีลไม่ได้ ก็ต้อง ได้แง่คิดไปนะคะ ถ้าเกิดไปปฏิบัติมาแล้ว รักษาเข้มงวดแล้วชั่วคราวแล้ว กลับมาได้ ในทางโลก สุดท้ายถ้าเกิดในทางโลกหมดภาระหน้าที่ในทางโลกแล้ว พ่อแม่หรือลูกหรือสามีไม่ต้องดูแลไม่ต้องรับผิดชอบแล้วเนี่ยอยากจะไปปฏิบัติแล้วก็เลือกสถานที่หรือ สัมปชัญญะให้ดีๆนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็ซุ่มเสี่ยง เพราะผู้ที่อยู่ในสถานที่ที่คิดว่าดีแล้วเนี่ยก็ยังมีมิจฉาชีพมีพวกภัยของมารศาสนานี่อยู่แฝงตัวอยู่ทุกที่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ปลอดภัยแล้วก็ดีที่สุดก็คือการเป็นมนุษย์ของเรือนฆราวาสนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภกันนะคะ สวัสดีค่ะ